อันนี้รถพี่เก่งไม่ใช่เหรอไม่ใช่รถพี่ใช่เหรอ
ซ้อม
อ๋อซ้อมรถพี่กันไหน นี่เราตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
อู่ช่างวัดชลบุรี
เจ้าของอูอยู่ปะ
อยู่ดิ
ไหนอะ
เขากำลังรื้อเครื่องหน้ายาวอยู่
เฮ้ยเป็นไงอะ
เนี่ยเครื่องหน้ายาวอภิชาติฟาร์ม
ไม่รู้ใครแก่กว่าก็แล้วแต่นะ
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
นี่วันนี้ทำอะไรเนี่ยเห็นแดงๆข้างหลัง
มาดูรถ
รถไหล
3000 Pro
โอ้โหเป็นไงให้มอบหมายให้ช่างวัด
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้าง
ทำทุกอย่างครับทั้งคันเลย
ช่างวัดเป็นไงคันนี้ความหวัง
ก็ผมก็ทำทุกคันหวังทุกคันนะครับผม
ก็คือเต็มที่ทุกคน
<laughs> เต็มที่เต็มที่ทุกคนครับผม
โปรเจกต์นี้ทีแรกพี่เห็นโทรมาบอกว่าไง
ก็
ไม่ได้โทรเราคุยกันที่บ้านป่ะ
น่าจะใช่ที่สนามที่ใต้
ที่ใต้เลยอะ
ใช่ใช่
บอกว่า
อยากได้
อยากได้แต่ดูเขาแบบว่า
จัดให้
กับช่างวัดนี่แบบว่าคือมั่นใจอะ ช่างวัดมีวิธียังไงทำให้พี่เห็นมั่นใจว่า
ต้องมี
มันของมันเห็นอยู่แล้วอะพี่ <laughs> ของมันเห็นอยู่แล้ว
นี่ตรงโลโก้ที่นี่เลยของแท้
เอ
ของแท้
อ
แล้วเราเป็นไงกับรถคันนี้
ก็ชอบแล้วครับ
ฝันไว้ว่า
ดูหน้าเนี่ยตื้นตันหรือวะ ตื้นตันหรือวะ
ดีใจจัดเลยอุตส่าห์มาเนี่ย
ใช่
ช่างวัดดูขับรถมาจากสุราษฎร์นะเนี่ยโอ้เพื่อมาดูรถอย่างเดียวเลย
ใช่
รถก็ยังไม่มีอะไรแต่วันนี้เอาของมาส่ง
ใช่ใช่ใช่
เอาอะไรมาให้มั้ง
เบรก
เบรกปั๊มน้ำแล้วก็อีปาตะ
อะไร ที่เหลือก็มีหมดแล้ว
ทั่วไปแต่จังหวัดรับจบ ก็คือทางใต้มีให้เห็นแน่ตอนนี้
ครับ
เรื่องเวลาเดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกทีหนึ่ง ขับเองนี่ได้เข้า
ครับ
เป็นไงพร้อมขับยัง
เดี๋ยวซ้อมให้ดู
เดี๋ยวเราต้องมาบ่อยๆเนี่ยเรารถซ้อมอ่ะ
ใช่
นี่จะไปวิ่งงานไหนก่อนมี
รอเสร็จก่อนดีกว่า
คิดว่าจะติด
ถ้าเสร็จถ้าทันนะอันนี้ถ้าทันก็อยากจะวิ่งงานคิงเดือนมีนา
จริงเดือนมีนา ถ้าใครอยากติดตามคันนี้ก็ดูได้
น่าจะได้เห็นครับผมถ้าไม่ผิดพลาดอะไรถ้าเสร็จทันก็เดือนมีนาได้วิ่งครับ
ไม่มีพลาดอะไรไม่ใช่ไหมสั่ง
เออ
อ๋อทุกอย่างต้องใช้เงินครับ
เออ
เรียนลูกค้าทุกท่านช่วยซื้อของเจ๊โอด้วยนะครับ
เรื่องจริง ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ฝากลูกค้าด้วย
ช่วยซื้อเยอะๆซื้อเยอะผมกำไรเยอะก็ได้ทำรถเสร็จเร็ว
เพื่อ ทางใต้จะได้เห็นรถของเจ๊โอสุรานะครับถามันโปรแดงๆอยู่ข้างหลังนู่นบายช่างวัดชลบุรีนะครับ ไปพี่ไปดูรถต่อ ซ้อมขับหน่อยตื่นเต้นเล่นเป็นเด็กไปเลย
ซ้อมครับ
นั่งนั่งนั่ง
เท่ปะ
เท่ปะเท่ปะ
นี่มันตรงรุ่นวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไม
แปลงหน้ามิวเอ็ก
อุ้ยได้เหรอ
นะ หน้ามิวเอ็ก
ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย
นะ
ข้างในมีอะไรบ้างเนี่ย
ข้างในมีอะไรบ้าง ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับ
แต่ก็ภูมิใจแล้วนะ เดินดูไม่หยุดเลยโอ้โห
เอา
เห็นเมื่อกี้เดินวนรอบเลย
คนชอบนกตัวล้านก็ซื้อครับ
แล้วถ้าคนชอบรถ
ผมชอบรถคละล้านผมก็ซื้อครับ
เป็นไงถูกใจนะครับนี่ครับช่างวัด
แต่ผมไม่ได้มีตังค์นะผมก็ ทำเก็บทำไปเรื่อยๆใช่
ก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนเพื่อให้พี่หินได้มีคันนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ปีนี้ก็อุดหนุนเยอะๆหน่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ข้างในมีหน้ายาวฝันไหม
ขวัญใจมหาชน
แล้วพี่มีความฝันหน้ายาวไหม
อีกสัก3 ปีอ่ะ
อีกสัก3 ปี
3 ปี ไม่ใช่แค่หน้ายาวอยากขับแบบที่มันเกียร์แบบไม่ต้องเข้าอ่ะ
มันเป็นไง
ยิงลมนะ
เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยช่างวัดเขาเนี่ยเป็นไงอู่นะเป็นงี้ เขาทำเองนะ
คันนี้ขวัญใจมหาชนเลย ใช่เครื่องเห็นไหมพอทำเองนะ
รถใคร นี่ครับช่างวัดกำลังโมดิฟายอยู่ หินสไลด์ออนก็ดูรถตัวเองอยู่นะครับตอนนี้
ขวัญใจมหาชนเลยผมตั้งใจมาดูคันนี้ใกล้ๆ
แล้วดูแล้วเป็นไงยาก
แล้วอยากไหมมันก็อยากหมดแหละ
นี่มาดูกันนะครับ คำว่าขวัญใจมหาชนนี่คืออะไร
โอ้ยไม่มีใครรู้จักเขาหรอกวัยรุ่น
ใครอ่ะ
เสียยู
จะอยู่แปดริ้ว ไหนลองยืนข้างรถที่จะเหมาะว่ะ
ชาติฟาร์ม บอกนะ
เฮ้ยเหมาะว่ะ นี่รถอภิชาติฟาร์มนะครับ
แต่ถ้าสันหลังยาวอย่างนี้น่าจะขับไม่ได้วะไอ้เหี้ยสันหลังยาวเกิน
แกจับพอนี่ทางอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าถ้าภาษาสากลเขาเรียกว่าถังไนตรัสออกไซด์
แล้วถ้าภาษาบ้านๆ
ฉีดแก๊ส ครับโอ๊ย
อันนี้ไม่ใช่มุกนะ
ไม่ใช่มุกโดนจริง
ไปดูรถเราดีว่าโอ้โหเป็นไง ไม่ธรรมดาว่ะ
ต้องซิ่ง
กองซิ่งแล้ว นี่เขินใหญ่เลย จังหวัดเป็นไงเด็กคนนี้ความฝันเขาเป็นไงจังหวัดจะทำให้เป็นจริงแล้วเนี่ย
จริงครับได้ครับไปถึงครับไปถึง
โอ้โหเป็นไงเรียนภาคใต้นะครับเขินอะไรก่อน
เขินวะ
นี่นะครับน้องๆดูได้นะครับนานๆพี่หินจะแบบว่าเป็น feel นี้ทีปกติก็จะเครียดๆหน่อยครับทำงาน เฮ้ยแต่รถพี่รถแข่งสีแดงหมดเลยนะที่ร้านนะ
ครับถูกโฉลก
ตลกคนขับ
ใช่ใช่
แล้วถ้าลูกค้าคนไหนอยากทำแบบนี้รับจบไหม
นี่ไงได้เดี๋ยวผมติด
เดินงานให้
ใช่
เพราะทางวัดผมมีตัวอย่างให้ดูแล้ว
ไม่มีหมวกอยากให้มีอยากให้เล่น
สนุกกัน
ใช่
โอเคนะครับฝากติดตามพี่หินด้วยกับรถ
โปรโทโบ 3,000
รถแข่งในรุ่นนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน
ไอ้ไรเนี่ย